ทำอะไรคะ
ตอนนี้กำลังจับลูกอ๊อดไปปล่อยจากขวดโหลเก่า
โอ้ค่ะเก่งมากเลยเมื่อเช้าน้องหญิงให้อาหารอะไรมันนะลูก
เออหมดชะ
เมื่อเช้าให้อะไรคะ
จำไม่ได้แล้วค่ะ
ถั่วฝักยาวกับผักกาดใช่ไหม
ใช่
กะหล่ำปลีสิไม่ใช่ผักกาด กำลังจับอยู่เบาๆนะคะ
โอ้มัน นี่เจ้าอ๊อด
ได้ไหมคะ อืมทำไมต้องเอาไปปล่อยอะลูก
ก็เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมันจะตายอะ
มันจะตายมันจะได้เป็นอิสระใช่ไหม
ใช่ตอนนี้จับยากมาก แกไม่อยากเป็น
ทำไมสิ
นี่ก็นี่
ไม่ได้แล้วค่ะจะได้แล้วพี่หญิง เอา
อ้าว
<laughs> อีกรอบค่ะพี่หญิงเอาตัวนั้นออกก่อนเถอะเอา เอาจ้ะเอาตัวนั้นกลมๆออกก่อน
ตัวกลมๆออกก่อนนะ
โอเคค่ะ พยายามมาก แต่ละ
ไม่ได้เลย
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
แล้วต่อไปก็เอาทุกอย่างที่อยู่ในนี้ไปเทออกก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปล่อยตรงไหนดีอะแม่
ไปที่เดิมมาลูก
นี่นะคะ
ได้แล้วน้องขิงก็ทำขวดแตกค่ะ <laughs> ทำบ้านของทัดโพแตกแล้วนะคะ ไหนคะลูก ได้ใส่รองเท้า
น่ารักจังเลย
ไปจับมันเห็นมันมือ เอารองเท้าหาย
โลกหิว
รองเท้าอยู่ไหนอะลูก
ใส่รองเท้าแม่อันนี้ไปก่อนก็แล้วกัน
ใส่บูทดีกว่าใส่บูทใส่บูทใส่บูท
อืม ทำยังไงถึงจะปล่อยได้อะ ใช้มือตักแล้วแม่
ก็เทเบาๆอะลูก
จับด้วยมือได้เลย
ไปค่ะ
น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย
ตัวเล็กน่ารัก
น้องกิ่งเลี้ยงไว้หนึ่งคืนเลยเหรอคะ
ค่ะเลี้ยงไว้หนึ่งคืน
อืม
แต่ว่าก็ต้องเอาไปปล่อย
ไปเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตาย
สงสารสงสารมันใช่ไหม
ใช่ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่หญิงเคยเลี้ยงลูกอ๊อดอะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยถ้าพ่อมีเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวพ่อจะซื้อตู้ปลาให้ ตู้ปลามัน มันสอง มันสองพันเนี่ย
สองพันเลยค่ะน้องหญิงรู้ได้ยังไงอะ
เอา
น้องหย่อนลงไปลูกถือทั้งถังเลย ไม่ต้อง
ไม่เอา ขอลองเล่นกับมันแบบนี้
ต้องเล่นกับมันเดี๋ยวมันก็ตายอีกไง เดี๋ยวมันบอบช้ำอะลูก น้องหญิงเทใส่นี่ก็ได้เททั้งหมดใส่นี่เลยแล้วเดี๋ยวไปปล่อยข้างล่าง อะค่ะ ยุงยุงลูกยุงมาเยอะแยะเลยเร็วเลยค่ะ โอเคค่ะน้องหญิงจับไม้แล้วก็หย่อนลงไป อ๋อค่ะปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติของมันนะคะ มันจะได้มีความสุขไงคะ ยุงเต็มเลย
แต่ว่า
โอเคไหม แต่ว่าอะไรคะ
หนูชอบขวดโหลอันนั้น
เอาหัวโหลแตกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ไม่เป็นไรเราอัดคลิปเอาไว้
เออไม่เป็นไรค่ะดีขวดโหลไม่แตกน้องขิงไม่มีเลือด ไม่โดน
แต่โชคดีนะ
กระจกบาด
แต่โชคดีนะที่ไม่ต้องคิดถึงมันเพราะว่าเราถ่ายคลิปเอาไว้
ไปค่ะ ยุงลูกไป
ชอบขวดโหลมันนะไม่ใช่ไม่ได้ชอบภายในของมันหนูชอบขวดโหลมัน
อืม
ทำฉันเจ็บไม่ได้หรอก ไม่ใช่เยอะอยู่
เฮ้ยจอมซน
แล้วเข้าไปในดงข้าวโพดได้ไหม
ดงข้าวโพดคันหลุมใบข้าวโพดมันคัน
ถ้าถูกขาน้องขิงเลย
เดี๋ยวมันคันที่แก้มที่แขนสิคะ เสร็จภารกิจแล้วใช่ไหม เสร็จกูดบายยัง
บ๊ายบาย
<laughs>